สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมา พูดถึงหัวข้อบทที่1นะคะของวิชาธรรมชาติบำบัดนะคะก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดนะคะ สำหรับบทนี้นะคะขอบเขตของเนื้อหาเนี่ยจะบทแรกเราจะพูดถึงบทนำก่อนว่าบทนำของ คำว่าธรรมชาติบำบัดคืออะไรนะคะมีหลักการ อะไรบ้างนะคะถัดมาก็จะเป็นครูจะพูดถึงประวัตินะคะประวัติของ ความเป็นมาของธรรมชาติ บำบัดนะคะแนวคิดเกี่ยวกับ ธรรมชาติบำบัดนะคะแล้วก็หลักปรัชญาที่สำคัญนะคะ หลังจากนั้นก็จะพูดถึงเรื่องแนวทางในการดูแลรักษานะคะของธรรมชาติบำบัดขอบเขตและขั้นตอนการรักษานะคะแล้วก็พูดถึงแนวทางของการดูแลสุขภาพเนี่ยที่ในปัจจุบันนี้ กระทรวงสาธารณสุขเอาเรื่องเหล่านี้นะคะมาดูแลสุขภาพตามหลักแนวทางของ3อนะคะ ค่ะก็ขออนุญาตที่จะเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับบทนำนะคะ ฮิปโปเครติสนะคะได้พูดถึงเรื่องธรรมชาติบำบัดเนี่ยเมื่อ 400 กว่าปีก่อนคริสตกาลนะคะ ท่านได้กล่าวว่า nature is the healer of disease นะคะก็คือธรรมชาติก็คือ ผู้รักษาที่ดีที่สุดนะคะของโรคต่างๆนะคะ ท่านกล่าวว่าหากต้องการที่จะศึกษาสาเหตุของโรคเนี่ยควรจะศึกษาสำรวจคนนะคะโดยองค์รวมทั้งหมดนะคะก็คือ holistic นะคะคำนี้เป็น keyword ตัวหนึ่งแล้วก็การใช้กฎธรรมชาตินะคะก็คือการใช้การเหนี่ยวนำจากธรรมชาติเนี่ยจะทำให้เกิดการเยียวยารักษาตัวเองได้นี่คือหลักการหลักใหญ่ๆนะคะของธรรมชาติบำบัดที่ฮิปโปเครติสได้ฮิปโปเครติสเนี่ยเป็นบิดาของการแพทย์ แผนปัจจุบันนะคะการแพทย์แผนปัจจุบันที่ได้ใช้หลักการนี้มาตั้งแต่ 400 กว่าปีก่อนคริสตกาลอย่างที่บอกนะคะแนวคิดของฮิปโปเครติสนี้นะคะได้กลายเป็นหลักการและจุดเริ่มต้นของธรรมชาติบำบัดที่ใช้มาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ธรรมชาติบำบัดเนี่ยมีหลักการที่เป็น keyword อยู่ 4 ตัวนะคะ 1 คำว่า drugless นะคะ drugless เป็นแปลว่าระบบการรักษาที่ไม่ใช้ยานะคะแล้วก็คำว่า invasive invasive คือการรักษาที่ไม่ล่วงล้ำนะคะไม่รุนแรงต่อร่างกายนะคะแล้วก็คำถัดมาก็คือคำว่า rational ก็คือหลักการเหล่านี้นะคะมีเหตุมีผลชัดเจนอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็มีข้อสุดท้ายก็คือ evidence based นะคะก็คือหลักทุกหลักการบำบัดนะคะทุกการรักษาเนี่ยจะมีหลักฐานชัดเจนอย่างที่บอกว่าเป็น scientific base นะคะก็คือมีหลักฐานชัดเจนว่าเรารักษาด้วยความคิดทางวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วหลักการทั้งหมดเนี่ยนะคะการธรรมชาติบำบัดเนี่ย เขาเชื่อว่ามีพื้นฐานความ การรักษานี่อยู่บนพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ พลังชีวิตนะคะ vitality ของคนเรานะคะว่าคนเราเนี่ยมีพลังชีวิตในการที่จะเยียวยารักษาตัวเองได้นะคะทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีได้ นี่คือหลักการของธรรมชาติบำบัดนะคะที่เป็นหลักการที่สืบทอดกันมาว่า ไม่ว่าการบำบัดไหนก็ตามที่จะเกิดขึ้นภายใต้ naturopathy นะคะจะต้องอยู่ภายใต้หลักการเหล่านี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ สไลด์นี้คือตัวอย่างของธรรมชาติบำบัดที่ปัจจุบันเนี่ย ทุกคนทั่วโลกที่เข้าใจเรื่อง naturopathy จะรู้ว่ามันนี่คือวิธีการรักษานะคะคำแรกก็คือคำว่า herbalism ก็คือการใช้สมุนไพรซึ่งบ้านเราก็ใช้สมุนไพรกันอย่างมากนะคะในทั่วโลกในทุก traditional medicine หรือความแพทย์พื้นบ้านทุกประเทศนะคะก็จะมีเรื่องของ herbalism อยู่นะคะเพียงแต่สมุนไพรในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกันนะคะเรื่องของการใช้อาหารนะคะการปรับอาหารแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง กระบวนการในการรักษาโรคได้นะคะ homeopathy นะคะอันนี้เป็นการแพทย์ที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ใช้หลากหลายมากในยุโรปปัจจุบันก็ยังมีการเรียนมีหลักสูตร การศึกษาเรื่อง homeopathy นะคะซึ่ง ในสไลด์ถัดๆไปจะได้เล่าว่ามันคือหลักการยังไงบ้างนะคะมันเป็นหลักการใช้น้ำนะคะในการที่จะเยียวยารักษาตัวเองนะคะ ถัดมาก็คือคำว่า acupuncture อันนี้คือเป็นการแพทย์ที่มีพื้นฐานมาจากการแพทย์แผนจีนนะคะ ก็คือการฝังเข็มนั่นเองนะคะการฝังเข็มในปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมทั้งในยุโรปด้วยนะคะ ในเอเชียนี่ก็เรารู้จักเรื่องนี้เมืองไทยนี่ใช้การฝังเข็มนี่มานานแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการ detox therapy ก็คือการใช้การล้างพิษนะคะในการที่จะ พิษที่สะสมในร่างกายถ้าถูกล้างออกไปร่างกายก็จะเกิดการเยียวยาตัวเองได้นะคะการใช้หลักการ การดัดกระดูกนะคะหรือ chiropractic นะคะที่ก็มีการนิยมว่ามันเป็นการปรับ ทางกายภาพของร่างกายเพื่อให้ร่างกายเกิดความสมดุลอีกรอบหนึ่งนะคะ วิตามิน supplement นะคือการเสริมวิตามินเข้าไปนะคะทำให้คนเรา เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราเกิดโรคเนื่องจากการขาดวิตามินก็ได้นะคะการแพทย์ปัจจุบันมีการตรวจว่าระดับวิตามินของร่างกายของคนเราเนี่ยมีระดับวิตามินต่างๆเนี่ยสมดุลหรือเปล่าถ้าเราตรวจพบว่าวิตามินไม่สมดุลแพทย์ก็แค่เสริมวิตามินบางตัวที่เพิ่มความสมดุลเราก็หายจากโรคได้นะคะอาจจะเห็นว่านี่คือวิธีการทาง naturopathy นะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ปัจจุบันนี้ มีวิธีการบำบัดที่เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็ เราจะมีการได้เล่าในสไลด์ถัดไปด้วยนะคะ ทีนี้มาดูประวัติความเป็นมาของธรรมชาติบำบัดนะคะคำว่า naturopathy เนี่ยเป็นภาษากรีกละตินนะคะ อย่างที่บอกว่า Hippocrates เนี่ยเป็น นักแพทย์เป็นแพทย์ชาวกรีกนะคะที่บัญญัติคำนี้ที่เป็นที่มาของคำนี้ขึ้นมาคำว่า naturopathy เนี่ยถ้าแตกคำมันก็จะแปลว่า nature of disease นะคะคือธรรมชาติของการเกิดโรคนั่นเองนะคะแล้วมันก็เป็นที่มาของคำว่า nature cure ก็คือการรักษาโดยการใช้ธรรมชาตินั่นเองนะคะ เป็นรูปแบบ naturopathy ปัจจุบันเนี่ยธรรมชาติบำบัดหรือ naturopathy เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของ การแพทย์เสริมและการแพทย์ทางเลือกนะคะภาษาอังกฤษก็คือคำว่า complementary and alternative medicine นะคะหรือที่ชาวโลกทั่วไปใช้คำว่า CAM นะคะ CAM นั่นเองนะคะเป็นคำที่เป็นคำย่อที่ทุกคนรู้จักดีนะคะ ในธรรมชาติบำบัดเนี่ยมีรูปแบบการรักษาบนพื้นฐานความรู้ดั้งเดิมนะคะส่วนใหญ่แล้วการมันจะเริ่มต้นมาจากที่เป็น traditional medicine ก่อนนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยความรู้เหล่านั้นนะถูกเอามาพัฒนาแล้วก็ใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เข้ามานะคะความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาแล้วก็กลายเป็นรูปแบบของที่การบำบัดที่เรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะผสมคำว่า traditional medicine บวกกับคำว่า scientific evidence นะคะก็คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เป็นการรักษาโดยวิธีธรรมชาติ เช่นการใช้อาหาร ใช้น้ำ ใช้อากาศนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีการใช้สมุนไพรใช้อะไรร่วมด้วยนะคะ นี่คือประวัติความเป็นมาของธรรมชาติบำบัดนะคะ แนวคิดของมันอย่างที่เล่า ไปเกริ่นก่อนหน้านี้ก็คือโรคทุกชนิดไหมคะ ทั้งทางร่างกายและจิตใจของคนเราเนี่ยสามารถเยียวยาได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าร่างกายเราเนี่ยอยู่ในสภาวะปกติสมดุลนะคะ เราจะเยียวยาตัวเองได้ มีพลังชีวิตในการที่จะเยียวยาตัวเองได้นะคะ แล้วเขาเชื่อว่าสาเหตุต่างๆของการเกิดโรคเนี่ยเป็นผลมาจากการสูญเสียความสมดุลของร่างกายนะคะ ปัจจัยภายนอกเช่นการติดเชื้อนะคะ หรือการได้รับสารพิษแล้วสะสมในร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยรองเท่านั้น ปัจจัยเหล่านี้จะส่งเสริมให้ปัจจัยรองเหล่านี้จะส่งเสริมให้ร่างกายเกิดการเสียสมดุล เมื่อเสียสมดุลปั๊บเราก็จะเกิดโรคขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายถูกปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ ร่างกายก็จะมีพลังในการเยียวยาตัวเองได้นะคะ สำหรับลำดับขั้นตอนของการรักษานะคะ Naturopathy เนี่ยเริ่มต้นการรักษาด้วยวิธีที่แทรกแซงร่างกายน้อยที่สุดอย่างที่คำว่า invasive นะคะแล้วค่อยๆเพิ่มระดับความรุนแรง การแทรกแซงร่างกายที่ระดับสูงขึ้นตามความจำเป็นของโรคนั้นๆของแต่ละคนซึ่งไม่เท่ากันนะคะ นี่คือวิถีที่ เราจะพยายามที่จะ restore vitality ก็คือเพื่อจะดึงพลังร่างกายเนี่ยกลับคืนมานะคะเพื่อให้เกิดการเยียวยาตัวเองนะคะโดยวิถีธรรมชาติ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือการเสริมสร้างสภาวะต่างๆของสุขภาพให้กลับคืนมาเช่นวางแผนเรื่องอาหารก่อนอาหารเป็นเรากินทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาหารผิดปกติไหมนะคะถ้าอาหารถูกควบคุมได้เพราะ การแพทย์ วิถีธรรมชาติเนี่ยค่ะเชื่อว่าอาหารคือยานะคะ อันนี้คือเป็นคำที่มาจาก ในสไลด์เนี่ยเป็นภาษาละตินเลยแปลว่าอาหารคือยา และยาคืออาหารเลยนะคะ นี่คือฮิปโปเครติสได้กล่าวไว้เลย เพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงอาหารเป็นเรื่องแรกนะคะ หรือและถัดมาก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไหมนะคะ เรานอนดึกเราเครียดเราอะไรเงี้ยนะคะ เราจะปรับเหล่านี้ก่อนนะคะ ถ้าแค่อาหารกับการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แค่นั้นทำให้คุณหายได้ ธรรมชาติบำบัดทำแค่นั้นนะคะ แต่นี่คือขั้นตอนแรกอย่างที่พูด แล้วแต่ละคนก็จะมี ความรุนแรงของโรคหรือระยะเวลาในการสะสมโรคที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น เมื่อสะสมโรคนานการรักษาก็จะใช้ระยะเวลานะคะ ถ้าบางคนทำแค่นี้หายก็แค่นี้หายนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการกระตุ้นกลไกในร่างกายนะคะ ในการรักษาตัวเองตามธรรมชาตินะคะ ในสไลด์นี้จะเห็นขั้นตอนการบำบัดด้วยน้ำนะคะ ตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี่ก็คือการบำบัดด้วยน้ำปัจจุบันนี้การคลอดบุตรนะคะ water birth เนี่ยจะทำให้เกิดการ มีคนเริ่มที่จะคลอดลูกในน้ำนะคะมากขึ้นนะคะ มันมีประโยชน์ ในการที่จะแม่ลดความปวดได้นะคะ เด็กเมื่อเด็กจริงๆธรรมชาติของเด็กอยู่ในน้ำตลอดอยู่ในน้ำคร่ำอยู่ ในครรภ์มารดาเนี่ยเขาก็อยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นการคลอดนี่จะเป็นธรรมชาติมากนะคะ เด็ก จะ ปรับตัวเข้าสู่โลกภายนอกจากท้องแม่ได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ การใช้น้ำในการดีท็อกซ์นะคะลำไส้นะคะ ด้วยวิธี hydrotherapy เนี่ยนะคะก็เป็นที่นิยมในปัจจุบัน หรือการทำกายภาพบำบัดโดยเดินในน้ำนะคะเดินค่อยๆก้าวในน้ำน้ำก็จะช่วยพยุงลดความปวดได้ด้วยนะคะแล้วก็ลด อาการบาดเจ็บหรือการอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากการที่ค่อยๆเดินได้นะคะดังภาพที่เห็นนี้นะคะ ขั้นตอนที่3นะคะการเสริมสร้างระบบที่อ่อนแอหรือเสียหาย บางคนนะคะเป็นป่วยถึงขั้นที่ระบบบางอย่างมีความผิดปกติแล้วนะคะมีความเสียหายแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการมันก็จะเริ่มเข้ามาสู่อันขั้นตอนที่3เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เรื่องของ homeopathy นะคะเรื่องของการรักษาด้วยสมุนไพรใช้จากง่ายๆก่อนหรือการออกกำลังกายบางอย่างเพื่อให้สภาวะสมดุลของร่างกายกลับคืนมานะคะเสริมสร้างระบบที่อ่อนแอนะคะหรือเสียหายให้กระตุ้นการทำงานมากขึ้นนะคะขั้นตอนที่ 4 คือการแก้ไขความผิดปกติด้วยการแพทย์ทางกายภาพ บางคนไม่ใช่แค่เรื่องของทางชีวเคมีในร่างกายแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของ รูปทรงรูปร่างหรือทางกายภาพที่เปลี่ยนไป เช่น กระดูกอาจจะเกิดความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็จะเอาวิธีการบำบัดด้วยธรรมชาติก็เช่นการนวดนะคะ หรือการจัดกระดูกต่างๆ เข้ามาเพื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยนะคะมีสภาวะทางกายภาพที่เข้าสู่สมดุลนะคะ ขั้นตอนที่5คือการบำบัดด้วยสารธรรมชาติที่เฉพาะเจาะจงนะคะบางคนนะคะอาจจะต้องเสริมเข้าไปเช่นเสริมด้วยอาหารเสริมนะคะหรือการรักษาด้วยวิตามินอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะว่าเพราะว่าเราอาจจะพร่องไปนะคะร่างกายอาจจะขาดสารบางอาหารเป็นระยะเวลานานทำให้เกิดภาวะโรคขึ้นมาหรือขาดวิตามินบางตัวเพราะวิตามินนี้เข้ามามีบทบาทในทาง ชีวเคมีของร่างกายเยอะมากนะคะถ้าเราขาดไปเนี่ยเกิดการเสียสมดุลถ้าเสียระยะเป็นระยะเวลานานคุณอาจจะต้องเสริมเข้าไปด้วยนะคะ ขั้นตอนที่6คือ การแก้ไขทางพยาธิวิทยาบางคนแสดงอาการโรคชัดเจนคือมีพยาธิวิทยามี พยาธิสภาพที่แสดงออกมาชัดเจนคุณก็ต้องวิธีการขั้นตอนที่6ก็คือต้องแก้ไขทาง พยาธิสภาพเหล่านั้นให้กลับคืนมาเป็นปกติก่อนนะคะอันนี้อาจจะต้องใช้ยาหรือใช้สารสังเคราะห์บางอย่างเพื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลใหม่อีกทีนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการผ่าตัดเล็ก อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้ว naturopathy เป็นเรื่องของการที่จะไม่แทรกแซงนะคะแต่เขาจะถือว่าขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะแทรกแซงถึงระยะสุดท้ายก็คือการผ่าตัด ที่ระดับผิวหนังนะคะเราเรียกว่าผ่าตัดเล็กนะคะก็คือผ่าฝีบนผิวหนังออกหรืออาจจะมีก้อนอะไรที่อยู่บนผิวออกเท่านั้นนะคะเราจะทำสูงสุดที่มีความรุนแรงต่อร่างกายก็คือขั้นนี้เท่านั้นนะคะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการ แทรกแซงนะคะของร่างกาย สรุปหลักการทั่วไปของธรรมชาติบำบัดนะคะที่ในปัจจุบันเนี่ยเขารวบรวมมาเป็นคำที่ จะ ก็เลยยกมาเพื่อที่จะเห็นภาพโดยรวมทั้งหมดว่าหลักการสำคัญของธรรมชาติบำบัดเนี่ยเขาเชื่อว่าสาเหตุและการรักษาโรคเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ยกเว้นสภาวะที่เกิดจากการที่เรามีบาดแผลมีอะไรซึ่งอันนั้นจะต้องรักษาตามสภาพไปนะคะ สาเหตุอันดับแรกของการเกิดโรคคือการสะสมสิ่งที่ทำให้เกิดโรคอย่างที่เล่าไปแล้วก็คือเรื่องของการสะสมเชื้อแบคทีเรียหรือการสะสมสารพิษต่างๆในร่างกายจากการกินอาหารจากการใช้ชีวิตจากสภาพแวดล้อมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายเป็นระยะเวลาหนึ่งและทำให้เกิดร่างกายเสียสมดุลนะคะโรคเฉียบพลันที่มันแสดงออกมาเนี่ยคือภาวะที่ร่างกายพยายามที่จะเกิดการเยียวยาตัวเองนะคะบางทีเราเห็นว่าการปวดเนี่ยมันแสดงว่าร่างกาย ทนจนถึงจุดหนึ่งที่มันจะต้องบอกให้รู้ว่าฉันไม่ทนแล้วมีเชื้อแบคทีเรียในร่างกายจากการกินอาหารบูดสะสมจนถึงปริมาณหนึ่งนะคะคุณถึงอาการปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาการปวดท้องคือภาวะโรคเฉียบพลันที่ร่างกายบอกเราว่า นี่คือความพยายามที่จะเยียวยาแล้วต่อไปอาจจะต้องช่วยเขาในการที่จะเยียวยาต่อหรือกำจัดสภาวะนั้นออกไปเพื่อให้ร่างกายกลับสู่สมดุลอีกรอบนึงนะคะ หลักการสำคัญของธรรมชาติอย่างที่บอกธรรมชาติเป็นนักบำบัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะอะไรทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นจากการบำบัดการเสียสภาพเหล่านี้จะพูดถึงธรรมชาติก่อนนะคะธรรมชาติบำบัดไม่ได้เป็นการรักษาเฉพาะโรคนะคะแต่เป็นการรักษาโดยรวม นะคะดูทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณด้วยนะคะทำไปพร้อมกันนะคะไม่ว่าคุณจะปวดท้องเขาก็จะดูว่าสภาวะคุณเป็นยังไงจิตใจเป็นยังไงอาจจะต้องบางคนป่วยมาระยะเวลานานจิตใจอาจจะอ่อนแอหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการธรรมชาติบำบัดเป็นเรื่องของการบำบัดโดยรวมทั้งหมดนะคะไม่ใช่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ธรรมชาติบำบัดรักษาผู้ป่วยที่ทุกข์ทรมานจากโรคเรื้อรังได้ดีกว่าเขาเชื่อว่ามันรักษาโรคได้ดีกว่าแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าอันนี้คือเป็นความเชื่อของว่านักธรรมชาติบำบัดเพราะโรคเรื้อรังจริงๆมันเกิดจากการที่เราสะสมเชื้อหรือเราสะสมโรคเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นนี่คือหลักนี่คือวิธีการของธรรมชาติบำบัดเลยที่จะรักษาโรคเรื้อรังได้ประสบความสำเร็จกว่าใช้เวลาน้อยกว่านะคะ ธรรมชาติบำบัดทำให้โรคที่ถูกสกัดกั้นไว้ในร่างกายนะคะแสดงออกมานะคะแล้วเราก็กำจัดอย่างถาวรบางทีเราไม่รู้อย่างมะเร็งอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าบางทีมะเร็งเนี่ยมันเป็นมานานเป็น10 ปีก่อนที่มันจะแสดงออกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเรารู้ตัวก่อนโดยใช้ธรรมชาติบำบัดบางทีเรามะเร็งอาจจะแสดง โรคออกมาก่อนที่จะเกิดการกำจัดก็ได้เราอาจจะไม่เป็นไปถึงขั้นที่ เยียวยาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ธรรมชาติบำบัดรักษาความผิดปกติทุกๆด้านนะคะอย่างที่บอกมันเป็น holistic ก็คือโดยรวมนะคะร่างกายจิตใจสังคมจิตวิญญาณด้วยนะคะทำไปพร้อมๆกันดูภาพรวมของผู้ป่วยโดยรวมทั้งหมดนะคะ ค่ะหลักการของธรรมชาติบำบัดเชื่อว่าอาหารเป็นยาเพียงชนิดเดียวก็คือเขาจะเริ่มต้นด้วยการใช้อาหารเป็นยาก่อนนะคะจนจุดที่อาหารยังช่วยไม่ได้เพราะว่าร่างกายเกิดเสียสมดุลเกินกว่าที่อาหารจะเยียวยาได้เขาถึงจะเริ่มใช้สารเคมีหรือเริ่มจากสมุนไพรไปนะคะ การสวดมนต์นะคะหรือการนั่งสมาธิก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาด้วยนะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับสไลด์นี้จะพูดถึงหลักปรัชญาของธรรมชาติบำบัดนะคะซึ่งมีอยู่6ข้อด้วยกันนะคะอันนี้เป็นหลักการทั่วโลกที่จะใช้กันนะคะ ก็คือ1เขาเชื่อว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นการในการใช้ธรรมชาติในการรักษาให้มากที่สุดโดยไม่มีความรุนแรงและเป็นพิษน้อยที่สุดนะคะอันนี้หลักการข้อแรกหลักการข้อที่2คือให้ค้นหาสาเหตุของโรคก่อนและรักษาที่สาเหตุนั้นนะคะแล้วก็ เขาเชื่อว่าความสามารถของร่างกายเนี่ยมีความสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้นะคะแล้วก็ การให้ความรู้กับผู้ป่วยเนี่ยโดยหมอจะเปรียบเสมือนครูที่คอยแนะนำในการให้ความรู้กับผู้ป่วยนะคะให้ผู้ป่วยเรียนรู้แล้วก็ รักษาตัวเองนะคะแล้วก็การรักษาทั้งหมดของธรรมชาติบำบัดจะเป็นการรักษาแบบองค์รวมนะคะดูทั้งทุกมิติของร่างกายและจิตใจนะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือ การมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยมีสุขภาพที่ดีโดยรวมนะคะโดยเน้นที่การป้องกันโรคมากกว่านะคะ อันนี้คือหลักปรัชญาของธรรมชาติบำบัดนะคะ ทีนี้มาดูแนวทางการดูแลรักษานะคะ ข้อแรกนะคะเขาอย่างที่อันนี้คือวิธีการเข้าสู่การกระบวนการรักษาแล้วนะคะ ขั้นแรกก็คือเรื่องของโภชนาการคลินิกนะคะ ก็คือให้คำปรึกษาทางด้านโภชนาการให้กับผู้ป่วยนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการใช้สมุนไพรนะคะถัดอันนี้คือขั้นตอนและหลักการนะคะ และการดูในการดูแล การใช้สมุนไพรนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้สมุนไพรถูกนำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยเป็น อย่างที่บอกว่าเป็น alternative medicine ด้วยนะคะ เป็นการรักษาทางเลือกนะคะ ที่ก่อนที่จะเข้าสู่การรักษาโดยการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ Homeopathy นะคะ อย่างที่บอกว่าหลักการของมันเนี่ยเขาเชื่อว่าร่างกายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ มีความสามารถในการเยียวยาตัวเองนะคะ homeopathy เป็นหนึ่งในกระบวนการ hydrotherapy ก็คือกระบวนการใช้น้ำนะคะ โดยเขาใช้สารสกัดของสมุนไพรซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรที่เป็นพิษนะคะ เสร็จแล้วมาเจือจางในน้ำหลายร้อยเท่า หลายสิบเท่า หลายร้อยเท่านะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยจดจำลายพิมพ์ของตัวสมุนไพรนะคะ น้ำที่จะเอาไปใช้กับผู้ป่วยเนี่ยเป็นน้ำที่แทบจะไม่มีสารสกัดนั้นอยู่นะคะ แต่ มีความสั่นสะเทือนของ ตัวที่เป็นสารสำคัญที่เป็นสารสำคัญของสมุนไพรเนี่ยค้างไว้ในตัวน้ำนะคะ แล้วใช้น้ำนั่นนะส่งให้ผู้ป่วยทาดื่มนะคะ แล้วเขาเชื่อว่า พลัง ของสารที่เป็นที่ จริงๆมันเป็นหลักการหนึ่งของ การใช้คลื่นพลังงานที่ส่งต่อมานะคะ แล้วทำให้แล้วกระตุ้นพลังนี้จะกระตุ้นให้ผู้ป่วยเกิดการเยียวยาตัวเอง นี่คือหลักการของ homeopathy นะคะ ซึ่ง ฟังดูแล้วอาจจะดูเป็น มันนั่นมันดูโอ้ใช้คลื่นนะ ใช้ลายพิมพ์นะอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมันหลายร้อยปีแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้หลักการนี้ก็ยังมีการเรียนมีการสืบทอดและมีการใช้จริงอยู่ในปัจจุบันนะคะ ในเมืองไทยก็มีหลักสูตรนี้ที่มหิดลมีการสอนหลักสูตรนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ถ้าเผื่อใครสนใจนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากในการใช้น้ำในการรักษานะคะ ข้อที่4นะคะก็คือการแพทย์เชิงกายภาพนะคะก็คือนอกจากเรื่องของสรีระเรื่องของ ที่มีการเปลี่ยนแปลงการเสียสมดุลแล้วนะคะ เราก็จะใช้หลักการในการนวดนะคะหลักการในการดัดกระดูกหลักการในการดัดกระดูกสันหลังนะคะการใช้ไฟฟ้าเพื่อให้เกิดความร้อนการใช้การออกกำลังกายนะคะการใช้น้ำการใช้ความร้อนความเย็นของน้ำนะคะในการปรับสมดุลต่างๆของร่างกายอันนี้คือการแพทย์เชิงกายภาพนะคะ ส่วนการแพทย์ตะวันออกปัจจุบันนี้ Oriental Medicine เนี่ยถือเป็นหนึ่งใน Naturopathy นะคะเช่นการแพทย์แผนจีนซึ่งดังมากในปัจจุบันนะคะ แล้วก็การแพทย์อายุรเวชของอินเดียซึ่งทั้งการแพทย์จีนแล้วก็การแพทย์อายุรเวชของอินเดียเนี่ยเป็นพื้นฐานการแพทย์ส่วนหนึ่งของไทยที่ไทยเอามาปรับนอกจากของไทยเองนะคะเอามาปรับใช้ในโรงพยาบาลหลายแห่งในปัจจุบัน ที่ใช้ ที่อยู่ในหน่วยที่เรียกว่าการแพทย์เสริมและการแพทย์ทางเลือกนะคะ การคลอดตามแนวทางธรรมชาตินะคะตามธรรมชาติบำบัดนะคะก็เช่นการคลอดในน้ำที่ได้เล่าไปแล้วนะคะการใช้ธรรมชาติบำบัดในการดูแล ทั้งก่อนคลอดระหว่างที่ตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอดนะคะปัจจุบันนี้ ยุโรปตะวันตกนี่ใช้เรื่องเหล่านี้เยอะมากนะคะ จิตวิทยาการแพทย์นะคะ psychological medicine นะคะการให้คำปรึกษา ทางหมอที่เป็นหมอทางด้านจิต แพทย์นะคะก็จะให้คำปรึกษาเพราะว่าเขาถือว่าความเครียดหรือจิตใจที่อ่อนแอจิตใจที่ เสียสมดุลนะคะสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการแพทย์ที่เป็นธรรมชาติบำบัดด้วยนะคะ อันสุดท้ายก็คือการผ่าตัดเล็กนะคะ minor surgery นะคะโดยแพทย์ธรรมชาติบำบัดที่คนที่จะทำเรื่องเหล่านี้ได้ก็ต้องมีวุฒิปริญญาการแพทย์ธรรมชาติบำบัดนะคะ เช่นการผ่าตัดแผลตื้นนะคะการนำการผ่าตัดสิ่งแปลกปลอมหรือก้อนออกจากร่างกายเช่นฝีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ยังเป็นคือขั้นที่ลึกที่สุดของธรรมชาติบำบัดนะคะ สำหรับขั้นตอนการรักษาตามแนวทางของธรรมชาติบำบัดนะคะก็เหมือน เล่าซ้ำกันอีกรอบนึงนะคะก็คือ 1 การวิเคราะห์อาหารนะคะเรื่องของโภชนาการการให้คำปรึกษาในการใช้ชีวิตนะคะรูปแบบการดำเนินชีวิตการประเมินความเสี่ยง ของผู้ป่วยแต่ละคนว่าต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ การให้แผนการดูแลสุขภาพในเชิงป้องกันนะคะแล้วก็การตรวจสุขภาพทางกายภาพที่เหมาะสมนะคะการซักประวัติอย่างละเอียดการติดตามผลการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็การวินิจฉัยโรคต่างๆโดยใช้องค์รวมทั้งหมด ที่ต้องถูกต้องแม่นยำนะคะเพื่อจะหาแนวทางในการรักษา นะคะชนิดของการบำบัดก็เช่นการฝังเข็มนะคะการใช้สมุนไพรการใช้โภชนศาสตร์คลินิกนะคะการใช้ธาราบำบัดหรือคำว่า Hydrotherapy นั่นเองนะคะการใช้ homeopathy นะคะการบำบัดด้วยแสงการบำบัดด้วยอากาศนะคะการนวดนะคะการใช้เทคนิคผสมผสานระหว่างเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อนะคะการคลอดบุตรด้วยวิถีธรรมชาติเช่นคลอดในน้ำนะคะการบำบัดโดยใช้หัตถการต่างๆการจัดกระดูก การแพทย์เชิงกายภาพการใช้จิตบำบัดและการให้คำปรึกษานะคะการขยับดัดดึงกล้ามเนื้อต่างๆนะคะการผ่าตัดเล็กนะคะแล้วก็การสุดท้ายก็คือการใช้ยาที่เหมาะสมนี่คือชนิดของ การบำบัดรักษานะคะ ทีนี้สำหรับ วิชานี้นะคะเราใช้ จากหลักการของธรรมชาติบำบัดเนี่ยเรามาจัดกลุ่มนะคะให้เข้ากับวิถีของการรักษาแบบไทยนะคะเราก็เลยใช้แนวทางการดูแลสุขภาพ3อที่ปัจจุบันนี้กระทรวงสาธารณสุขประกาศใช้นะคะกับในการดูแลผู้ป่วยในเชิงของการป้องกันด้วยในเชิงของการรักษาโรคทางโรคเรื้อรังต่างๆนะคะเราก็เลยจะจัดเป็น กลุ่มนะคะออกมาเป็นของจาก3อนะคะ สำหรับวิชานี้เราจะจัดออกมาเป็น4อนะคะ1ก็คือเรื่องของอาหารนะคะอาหารเนี่ยเราจะหัวข้อในการบรรยายนะคะในทั้งเล่มของวิชาธรรมชาติบำบัดของเราเนี่ยก็คือจะพูดถึงเรื่องอาหารปรับสมดุลร้อนเย็นนะคะอาหารปรับสมดุลตามหลักการแพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็การปรุงอาหารตามธรรมชาติบำบัดนะคะอันนี้คือในส่วนของอาหารส่วนหัวข้อที่2อที่2ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะการนวดบำบัดนะคะการทำโยคะเบื้องต้นการทำฤาษีดัดตนแล้วก็การทำ SKT นะคะอันนี้คือในหัวข้อของอที่2คือออกกำลังกายส่วนอที่3ก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะอันนี้จะมีหัวข้อบทในเรื่องของดนตรีบำบัดนะคะแล้วก็เรื่องของหัวเราะบำบัดนะคะ ส่วนอที่4ซึ่งเป็นอที่เราเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อที่จะสอนในวิชาธรรมชาติบำบัดของเรานะคะก็คือเรื่องของการเอาพิษออกนะคะอันนี้เราจะสอนเรื่องของวารีบำบัดนะคะ hydrotherapy ซึ่งพูดมาหลายหลายครั้งหลายวิธีบำบัดมากนะคะเรื่องของการล้างพิษด้วยสมุนไพรด้วยการพอกการทาการประคบการอบการอาบและสุดท้ายก็คือเราจะพูดถึงเรื่องของกัวซานะคะ ซึ่ง บทต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะอยู่เป็น อยู่ในบทถัดๆไปตาม4อที่เรา เรียงลำดับมานะคะ ค่ะโดยสรุปนะคะสำหรับบทที่1นะคะความรู้เบื้องต้นของธรรมชาติบำบัดนะคะธรรมชาติบำบัดเป็นการแพทย์ทางเลือกหนึ่งนะคะที่สามารถดูแลรักษาร่างกายและจิตใจโดยใช้กระบวนการทางธรรมชาตินะคะบนหลักการที่ว่าโรคทุกชนิดไม่ว่าโรคที่เกิดจากทางร่างกายหรือจิตใจคนเราเนี่ยสามารถรักษาเยียวยาได้ด้วยตัวเอง ถ้าภาวะร่างกายอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าภาวะสมดุลนะคะ สาเหตุต่างๆของโรคเนี่ยเกิดเป็นผลมาจากการดำเนินชีวิตที่ทำให้ร่างกายเกิดการเสียสมดุลนั่นเองนะคะ หลักการธรรมชาติบำบัดเป็นการทำให้ร่างกายที่เสียสมดุลฟื้นคืนสู่สภาวะสมดุลด้วยตัวเองด้วยวิธีการต่างๆนะคะที่เล่ามาที่หลากหลาย ตั้งแต่การควบคุมอาหาร การออกกำลังกายนะคะ การใช้น้ำการนวด การจัดกระดูก การฝังเข็ม การใช้เทคนิคผ่อนคลาย การฝึกการหายใจอะไรต่างๆนะคะ นี่คือบทสรุปทั้งหมดของบทนี้นะคะที่เล่ามาค่ะ ค่ะ ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับบทที่1ค่ะ